คำเตือน คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค เป็นเพียงสถิติ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนมาพบกับต้อมกันอีกเช่นเคยนะคะเพื่อนๆฝากเพื่อนๆกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ต้อมด้วยนะคะเพื่อนๆที่เข้ามาดูครั้งแรกนะคะกดกระดิ่งไว้ทั้งหมดนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะต้อมลงคลิปแนวทางหวยลาวสตาร์ หวยฮานอยทุกวันนะคะเพื่อนๆมีหวยมาเลหวยลาวพัฒนาหวยหุ้นหวยรัฐบาลไทยนะคะแล้วก็มีเลขเด่นคนดังนะคะเพื่อนๆ เลขเด็ดคนดังเนาะเพื่อนคะเรามาดูผลลาวสตาร์นะคะงวดประจำวันที่ ยี่สิบ สี่ที่ผ่านมานะคะเพื่อนๆสูตรวัดดวงเนาะ สูตรวัดดวงลาวสตาร์วันที่ยี่สิบสี่นะคะเพื่อนๆผลออก ห้าศูนย์หกแล้วก็สี่แปดสี่นะคะเพื่อนๆเราเข้าแค่ตัว วิ่งกับรูดนะคะเด่นเลขศูนย์และเลขแปด วิ่งศูนย์ก็จะเข้าศูนย์หกนะคะเพื่อนๆรูดแปดก็จะเข้าแปดสี่นะคะแต่ตัวที่ต้องเจาะให้ไม่มีนะคะเพื่อนๆไม่มีศูนย์หกแล้วก็แปดสี่เราเข้าแต่ตัววิ่งกับรูดนะคะเพื่อนๆเราไปตามกันต่อเลยเนาะ สำหรับแนวทางหวยลาวสตาร์สูตรวัดดวงนะคะ เลขเด่นนะคะเพื่อนๆก็จะมีเลขสามค่ะ กับเลขหกนะคะต้องจะรวมสูตรวัดดวงกับชุดเลขสามตัวไว้ในคลิปเดียวกันเลยนะคะเพื่อนๆเพื่อเป็นการไม่ให้เสียเวลาเนาะแล้วก็ เลขสามนะคะจะมีสามศูนย์นะคะเพื่อนๆสามสอง สามสี่ สามแปดนะคะส่วนเลขหกนะคะมีหกศูนย์ หกสาม หกเจ็ด แล้วก็หกแปดนะคะส่วนตัวกันนะคะเพื่อนๆกันเลขเก้าเนาะ กันเลขเก้ามีเก้าศูนย์นะคะเพื่อนๆ เก้าสอง เก้าสี่ตัวสุดท้ายก็คือเก้าเก้านะคะเพื่อนๆเพื่อนๆคะ เพื่อนๆท่านไหนที่เป็นสายวิ่งรูดเนาะวิ่งเลขสามรูดเลขหกเน้นๆเลยนะคะเพื่อนๆ เพื่อนๆคะแล้วเราก็ไปตามกันต่อนะคะสำหรับหวยลาวสตาร์นะคะชุดสามตัวเนาะต้องมีมาฝากแปดชุดเหมือนเดิมนะคะเพื่อนๆเราไปเริ่มดูตัวแรกกันเลยนะคะ ศูนย์ห้าหนึ่งค่ะ หนึ่งหนึ่งสองนะคะ สามศูนย์สี่ สี่ศูนย์หนึ่ง สี่หกศูนย์ สี่เก้าเก้า เจ็ดเก้าสอง เก้าหนึ่งแปดนะคะ ต้องมีมาฝากเพื่อนๆแปดชุดนะคะ เพื่อนๆท่านไหนชอบก็แคปหน้าจอเก็บไว้ได้เลยนะคะ กันลืมเนาะเพื่อนๆแคปหน้าจอได้เลยนะคะ แต่ถ้าเพื่อนๆท่านไหนยังไม่ชอบสูตรวัดดวง ก็ไปดูสูตรในตารางลาวสตาร์ได้นะคะเพื่อนๆ ที่สำคัญต้องเน้นย้ำไว้ทุกๆคลิปนะคะ อย่าลืมตัวกลับด้วยนะคะเพื่อนๆอย่าลืมกลับเนาะ ต้องขอให้เพื่อนๆทุกคนของต้อมนะคะ รวยๆ เฮงๆ ปังๆ นะคะ ถูกหวยอย่าลืมแบ่งเงินทำบุญเพื่อเป็นการต่อบุญด้วยนะคะ เราจะได้โชคดีถูกหวยทุกๆงวดนะคะ วันนี้ต้อมพารวยขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย